สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่นินเนโกชแน,นลนะฮะวันนี้อยู่กับผมนินเนโกในเกมอ่าวอเฟมก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามกันไว้ด้วยนะผมส่วนใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะมันเป็นกําลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคิดดีต่อไปนะฮะแตเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการแชร์บิวมาคิสไตล์อินชอนน์นะผมแล้วก็สันติมาคิสไตล์อินชอนน์นะฮะในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะเริ่มชิ้นแรกด้วยมาคิสไตล์อินชอนน์นะผมก็คือจะเอามาเป็นสแต็กสติ๊กของโพล่านะฮะต่อมาจะเป็นส่วนของเบิร์กอินชอนน์นะผมของมาคิสไตล์อินชอนน์นะฮะอันแรกเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะอันที่2ผมเลือกเป็นอินคิดาเมจบวกร้อยนะผมแล้วก็หลังจากที่เราถือเมลีนะฮะเราจะบวกอ่าเอ็กแสปีดอีก40%นะ อันที่3ามจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะผมอันนี้ผมติดเป็นแซลมไปหน่อยหนึ่งนะอันสุดท้ายผมเลือกเป็นคีชานคีดามีดนะฮะส่วนวิวของมากิี้สไตน์เชนนอนที่ใช้เป็นสเตตสติกก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสแตนใส่แล้วแต่ชอบได้เลยนะเทนโนใครจะติดไปหรือไม่ติดไปก็ได้นะผมบวกเมลีดามีดบวกคีชานท็อกซินมดเผาจะใส่เป็นเผาอะไรก็ได้นะผมก็คือตีเผาไหนก็ใส่เผานั้นไปนะคีชานคอมโบมันต om ิพายคีดามีดคีดามีดเมลีดามีดลบเอ็กแท็กสปีด ส่วนอาเคนผมใส่เป็นเอ็กโคลเชอร์นะผมหลังจาก a b บิลิตี้แค g เจน60%โคลสิตาเมทนะฮะสแต็กได้สูงสุด240นะสกิล1โคลาเราฟาดตลอดเวลาอยู่แล้วนะผมก็เหมือนเป็นการเจนตลอดเวลาเนาะส่วนบิลโคลาแล้วก็วิธีการเก็บคอมโบนะผมก็มีช่องดีๆที่ทำไว้อยู่แล้วนะนั่นก็คือช่องนินเนโกะถ้าคุณเห็นปุ่มติดตามยังสว่างอยู่แสดงว่าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องนินเนโกะนะฮะกดติดตามเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะเอามังคุดแมวเป็นหน้าบหน้า จะมีเพิ่มจากคราวที่แล้วก็คือเปลี่ยนแคสปีด1ก้อนเป็นาทาวฟอร์สสีม่วง1ก้อนนะผมเจนเมลีคีดาเมจนะฮะส่วนเงื่อนไขก็คืออ่าเอนิจีเกิน500นะได้ดับเบิลดาเมจต่อไปจะเป็นการเทสดาเมจมาคิสตาร์อินแคนนอนะฮะที่ใช้เป็นสเตตสติกข,ของโคลานะกับมอนประเภทต่างๆนะฮะ I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch. You ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, the sonic proof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. You cannot save me. Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the time, yeah. Don't wanna test enough with me I think I've had enough disease I'm sick of all the bad thoughts People who won't have not this our when are not <laughs> <stress. laughs> <laughs> Yes, I don't slack, don't lose when you're less than yet When I get to choose what I do, I'm like a weapon I'm that sharp as many, but got hard. I'm ready to change Scars to envy, to win large and plenty I like to play fast, never change Let's rock with you. I'm back, you know that I never left I got tracks and some music that you never guess I don't slack, don't lose when you're less than yet When I get to choose what I do, I'm like a weapon i sharp as many, but

อัน to pop, pop, pop. ต่อมาเป็นสันติมาคิตาอินชอนนะฮะอันนี้จะเอามาเล่นเป็นสายทุกนะฮะอ่าจำเป็นต้องใช้วัสสลีนะผมในการอ่ารวบมอนมาเพื่อกลาวฟินิชนะผมเพื่อเก็บคินเซนโดนะ เปลี่ยนเป็นโอเวอร์เลเตอร์นะผมกด5แล้วก็กดสกิล2รวบเข้ามานะผมแล้วก็กดเมลีเข้าไปเลยนะครับมันก็จะทุบแบบนี้เนาะก้าวฟินิชจนกว่าจะครบ12นะองแลผมแล้วก็หลังจากสิบล้แล้วก็คือไปไล่ทุบคนได้เลยนะฮะออมาเป็นส่วนของเปิร์กอินชอนนนะผมอันแรกเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะ อันแรกเลือกเป็นอีคิดาเมดบวกยี่สิบนะผมแล้วก็หลังจากถือเมลีนะครับผมเพิ่มแอคแท็กสปีดอีก40นะฮะอันที่3นี่เพิ่มระยะสแลมนะผมบวกร้อยหนึ่งนะอันสุดท้ายเป็นคีชานคิดาเมดครับออกมาเป็นส่วนของบิวสันติมากิสตาอินเชนนอลนะผมสแตนใส่แล้วแต่ถนัดนะครับผมบวกเฮเวียแคร์เอนเป็นเจนซี่บวกอิเล็กทริกดาเมดท็อกซินเซคเกอร์พิเศษเฟเชอร์ใส่คู่กับเซคเกอร์พิเศษสติวนะผมก็คือได้คีชานกับเมลีดาเมดคิดาเมด าเมเทวีแท็กเอฟเจซี่เมลีสลัมดาเมจส่วนอาเคเลือกใส่เป็นเชสเซนโดแล้วผมหลังจากฟินิชคิวเราจะได้เจน6อินชีคอมโบแล้วผมต่อไปจะเป็นการเทสดาเมจสันติมาคิไตอินชานนนะฮะกับมอนประเภทต่างๆนะ The top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch. You ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic. blow the sonic, proof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the new stuff. You cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who won't have none. You are half nuts. You want to stop fur. This will help our prize. When you're ready, go to extraction. I got tracks and some music that you never guess I don't slack, don't lose, you your lesson yet When I get to choose what I do, I'm like a weapon I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change Scars to envy, to win large and plenty I like to play fast talk through. not to you. The They say you better let me speak. Turn it up a new degree. Bitch, you ain't seen anything. I pop pop with the new rock, electronic. Blow the sonic roof up I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song Don't save me save I don't need saving. It's everything I've been chasing. Fall here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease I'm sick of all the bad thoughts People who are half-nons <laughs> Got tracks and some music that you never guess I don't slack, don't lose, learn your lesson yet When I get to choose what I do, I'm like a weapon I'm not sharp as many But got hard, I'm ready to change scars to envy To win large and plenty, I like to play fast Never change back, calling, color ประมาณนี้นะครับผมสจะรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบควนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม